สวัสดีค่ะ วันนี้วรพศรสสิโรโสพลอยู่บ้านวังหินซอยทุ่งปรือนะคะ
ซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่งนะคะอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีสอนอยู่กับพี่ตุ้มนะคะ เจ้าของร้านปุ๋ยนะคะ ที่ณที่แห่งนี้มาเยี่ยมพี่ตุ้มกับพี่หมวยถึงบ้านเลยนะคะ พี่ตุ้มคะขออนุญาตให้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อตุ้ม ทำปุ๋ยขายครับ
ทำปุ๋ยขายนะคะ พี่ตุ้มขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ย่างเข้าสี่สิบสามครับ
ย่างเข้า สี่สิบสาม นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทาน จี เอช ทรี เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็ผมเคยทำปุ๋ยด้วยตัวเองแล้วก็มีปัญหาเรื่องหลังเส้นกระดูกทับเส้นอะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ปวดหลังมาก
ค่ะ
แล้วก็เดินไม่ได้
ค่ะ
เดินไม่ได้แล้วก็ไปหาอาจารย์ไม่กล้าหาหมอผ่า
ค่ะ
อาจารย์ก็ช่วยดึงกระดูกทำให้ก็พอเดินได้แต่ก็ยกของหนักไม่ได้
ค่ะ
ก็เลย ทนอยู่มาห้าปีก็ให้ลูกน้องยก
ค่ะ
พอมาเจอสินค้าตัวนี้ผมก็เลยลองมาซื้อทานดูแล้วก็ได้ผลเกินคาดผมก็ดีใจพูดแล้วยังขนลุกดีใจมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ทานเข้ามากล่องกล่องที่สอง แล้วก็ผมก็ลองออกวิ่งออกวิ่งแล้วก็เหมือนกับกำลังเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกวันรุ่งขึ้นขึ้นผมก็วิ่งซ้ำอีก
ค่ะ
วิ่งซ้ำอีกก็เสร็จแล้วผมก็เลยเออลองยกปุ๋ย จะเป็นไงมั่ง
ค่ะ
ก็ยกปุ๋ยขึ้นรถสองตัน
ค่ะ
แล้วก็ไปลงส่งให้ลูกค้าลงเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ
หลัง ลงปุ๋ยเสร็จพอนอนตื่นเช้าขึ้นมาหลังผมไม่ปวด
โอ
แต่จะก้ล้ามเนื้อจะเออจะเพลียหน่อยเพราะว่าของมันหนัก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมเลยตัดสินใจทานตัวนี้ตลอดเลย
อืม ตอนนี้ทานมาแล้วกี่กล่องคะพี่ตุ้ม
อันนี้เข้ากล่องที่สี่แล้วครับวันนี้ก็ต้องไปซื้อแล้ว
อ๋อ เข้ากล่องที่สี่ พี่ตุ้มทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าสองเม็ดเย็นก่อนนอนสองเม็ดนะ
ทั้งสี่กล่องเลยนะคะก็คือตามสูตรเป๊ะเลยคือเดือนแรกทานเช้าสองก่อนนอนสอง
ฮะทั้งสี่กล่อง ครับ ครับ
ตอนนี้หลังก็หายปวดแล้วนะคะ
หายปวดมันเมื่อยธรรมดา แล้วเมื่อวันนัดลูกน้องเมื่อวันเสาร์ว่าจะมาทำปุ๋ยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ลูกน้องไม่ว่างนัดวันอังคารแล้ววันเสาร์ผมเลยลองของอีกวันเสาร์ผมทำเองนะ
ค่ะ
สองตัน
ค่ะ
เขาเองเลยใส่กระสอบเองเลยคนเดียวตั้งแต่หกโมงสามโมงเสร็จ ตุแต่ไม่ได้ตุกองเป็นระเบียบอะแล้วเช้าผมขึ้นรถไปขายเอง
ค่ะ
เสร็จ
คนเดียวเลยเหรอครับ
คนเดียว
กี่ตันคะพี่ตุ้มมัน
สองตัน
โอ
โอ้กี่
้
ถามถามนะ
ทั้งหมดกี่กี่กระสอบครับพี่ถ้าสองตัน
แปดสิบกระสอบฮะ
แปดสิบกระสอบ
แปดสิบกระสอบ
ทำแต่หกโมงเช้าผมวิ่งเสร็จผมก็เฮ้ยก็สินค้าอุปกรณ์เรามี
ค่ะ
เราทำเงินได้ เริ่ม
สองคนตายายนะคะ
ฮะ ยายเขาเป็นตับไงเลยไม่ให้เขาทำ
อ๋อ อืม
ยกของหนักได้เลย ทำแต่หกโมงสามโมงเสร็จ
หกโมงเช้า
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 เสร็จสามโมงเช้าหรือบ่ายสามบ่ายบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงเย็น
สบายสามโมงเย็น
บ่ายสามโมงเย็นกล่องกระสอบด้วยแล้วขึ้นกองด้วย
อืม
ขึ้นกองด้วย
ครับ
และเช้าก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมแล้วขึ้นปุ๋ยขายเหมือนเดิม
อื
เสร็จ
ม
ลูกน้องมาบอกไม่ไม่ทำให้หมดนะ <laughs>
<laughs> โอ้โห
ผมก็ดีใจพอเออพอทำจุดนี้ได้เออเราถูกยาแล้วถูกตัวนี้อาหารตัวนี้แล้ว
ค่ะถูกแล้ว
นี่แหละครับ
โอ
อืม
้
แล้วพี่ตุ้มคะนอกจากพละกำลังกลับคืนมาเนี่ยได้สังเกตตัวเองไหมคะว่าเราเอ่อนอนหลับเป็นยังไงบ้าง
อ่าช่วงแรก ที่ผมทานเหล้าเป็นประจำอ่ะมันก็ รู้สึกมันจะปั่นปวดมันจะกลับกัน
ค่ะ
ความจะหลับเป็นปกติก็ใช้เวลาประมาณเกือบกล่องกัน
ค่ะ
ตอนนี้ผมจะหลับอยู่ประมาณทุ่ม แล้วตื่นสองสามสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะจะหลับอีกก็สามทุ่มครึ่งคราวนี้ก็ตีสิบเอ็ดลุกขึ้นเข้าน้ำฉี่มั่งอะไรตามธรรมชาติแล้วก็สองตีสองฝ่าอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตีสี่จะนะตีสี่ฝ่าก็จะตื่นแล้ว
เอ่อ
ตื่นแล้วทำนู่นทำนี่มั่งฝาดบ้านเดี๋ยวผมออกวิ่งแล้วตีสี่ครึ่งเสร็จตีห้าครึ่งแล้วขึ้นปู
อืม อืม อืม
แบบนี้
พี่ตุ้มคะย้อนกลับไปนิดนึงช่วงที่บอกว่าเดินไม่ได้เนี่ยเดินไม่ได้มากี่ปีอะคะ
อันนี้เดินไม่ได้คือว่าทางบ้านแฟนเขามีอาจารย์เป็นหมอพระนะเขาดึง
อืม
ดึงดึงหลังให้ผมบิดใหม่หมด
ดึงเส้น
แต่ไม่ให้ยกของหนักแค่นั้น
อืม
ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ขยับไปขยับมาไปไหนก็ต้องคนกอง
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหน
แต่มาเดินได้หลังจากมาวิ่งได้เดินได้เนี่ยหลังจากทาน จีทรี
ทานทานทานตัวนี้ฮะนอกนั้นก็ยังปวดเหมือนเดิมแต่ว่าเดินได้อาจารย์เขาก็รักษาให้ดีเหมือนกัน
อืม อืม
คือครับหลังจากคือทานหลังจากทานนี้แล้วหายปวดเลย
ไม่มีการปวดเลยครับฮะ
ไม่มีการปวดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ลองยกปุ๋ยลองเขาเอง
ครับ
ไม่มีอาการฮะ
กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง
ฮะไม่งั้นตอนคืนจะจะนอนเนี่ยบางทีเผลอลืมตัวพลิกตัวเนี่ยปวดตุ๊บ
แป๊บเลย
มาแป๊บเลยฮะ
โอ้
ค่ะ
ฮะแต่ตอนนี้ไม่มีอาการนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้เป็นบุญจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ เป็นบุญมากเลยนะคะ
เป็นบุญ ผมยังงงเอ๊ะข้าวปุ๋ยมันหนักกว่ายกขึ้นรถยังไง
ใช่ ใช่เพราะมันต้องก้มมันต้องก้มมัน
ต้องก้มๆเงย
ใช่แล้วต้องใช้แรง
ต้องตักใช้พลั่ว
ๆใช่
ใช้พลั่วผสมเอาใช่ไหมครับไม่ได้
ใช่
ใช่พลั่วไม่เอาอะ
ใช้เครื่องผสมใช่ไหม
คือว่าต้องงานผมต้องใช้คนสร้างขึ้นมา
โอ
ต้องให้เก่
้
อืม
งก่อน
ครับครับ
จนลูกค้าไม่ว่าบริษัทไหนเขามาขาย ไอ้เครื่องขายปุ๋ยให้ผมผมยังไม่เอา
เครื่องผสมเครื่องอะไรไม่เอาเลย
ยังไม่เอา
ตักพลั่วอย่างเดียว
พลั่วอย่างเดียวเพราะหนึ่งสามปีแรกผมคิดว่าเป็นบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสาม
โอ้โห ครับ
พอปีปีหนึ่งปีห้านี่
ครับ
คือยังไม่จบปหนึ่งต้องสิบปีก่อน
ครับ โอ้โห
คือมาจบปหนึ่ง
โอ
อื้ ม
ต้องเอารากฐานให้แน่นลูกค้าให้แน่น
อ๋อครับ
ไม่งั้น ถ้าเรามีเครื่องจักรเดี๋ยวล้มเราล้มทีเดียวเราเจ๊ง
อืมครับผมครับผม
อันนี้ ถ้าเราเป็นประสบการณ์เยอะๆแล้วพอนั้นปุ๊บเราแค่เซเรายัง
ครับ
พยุงได้
ค่ะ
ครับ
คิดไว้อย่างนี้
ค่ะพี่ตุ้มคะแล้วตอนที่ซื้อ จี เอช ทรี เนี่ยซื้อครั้งละกี่กล่องคะพี่
ครั้งละกล่องฮะเพราะมันอยู่ใกล้
อ๋อ
ฟัง
ต้องไปตลาด
วิ่งไปเอา
ฟังฟังจากสถานีวิทยุใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อืมฟังอยู่นานไหมฮะ
ฟังจากสถานี
ก็ฟังก็ช่วงนั้นทานเหล้านอนไม่หลับก็
อ๋อ
แอบเปิดวิทยุ
ครับ
ซื้อใส่ถ่านมาฟังเบาๆ
ครับ
<laughs> แล้วจด
แอบฟังนะคะ
จดจดจดนะ
ครับ
ค่ะ
ในสมุดยังมีเลยจดของเบอร์น้องสอนไว้เลยมีจดผิด
ค่ะ
เออ
จดถูกเลย
อื
ครับ
คน
มซื้อทีละกล่องตอนนี้ก็แปลว่าซื้อมาแล้วแปดครั้งเราว่าซื้อมาแล้วแปดกล่องแบ่งให้ภรรยาทานด้วย
ครับผม ทานนิดหน่อย
ได้ค่ะพี่ตุ้มค่ะช่วงสุดท้ายน้องสอนอยากจะให้พี่ตุ้มได้แนะนำ จี เอช ทรี ตัวนี้ละค่ะอาจับนะคะ ให้กับผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ
อืม ครับ ใครที่เป็นแบบผมยังไม่ได้ลองลองทานเลยครับที่เป็นปวดหลังอย่างผมนะครับเชื่อครับเกรด เอ ผมผมเชื่อครับเพราะผมปวดหลังมาห้าปีไม่เคยหายพอทานนี่แข็งแรงกว่าเดิมเยอะ ขอบคุณครับ
อ่านะคะนี่เป็นคำยืนยันจากใจจริงของพี่ตุ้มนะคะอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะน้องสอนในนามของบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ตุ้มเป็นอย่างสูงค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ